ที่มันเอกยุทธ์แจกได้ก็เพราะว่ามันโควิด19ประเทศเข้าสู่สภาวะวิกฤตชัดดาวน์ประเทศเกิดโรคระบาดท,ทั้งประเทศแน่นอนนะเขาหยุดจะแจกเขาจะเดินหน้าต่อไปก็เอาให้สุดและผมเรียนย้ำหยุดที่เดิม สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกิวน์นวครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอลนะครับตกลงมันเป็นยังไงมันมีการแปลงชมอย่างไรที่น่าสนใจสรุปแล้วดิจิทัลวอลเล็ตยังเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้ oh. เป็นจริงข้อไดจริงอย่างไรขอชี้แจงหน่อยค่ะ ขอตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่าท่านทักษินไม่ได้สั่งให้ลบ d มดิจ a l w ลวอลเนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพักร่วมด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านักษินก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคนณนที่นี้ก็ยังเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนขอคำปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะ ส่วนนโยบายของ Digital Wallet เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อนความตั้งใจการทำ d i g i t ั l Wallet นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้ Digital Wallet นั้นเป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งปี ที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบอรของวินัยการเงินการคลังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะเป้าหมายคือการ กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอนค่ะข้อดีของการแจกเงินสดเนี่ยมันเร็วแล้วก็แต่ข้อเสียของการแจกเงินสดเนี่ยกลัวจะใช้ในสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่เต็มที่แค่นั้นเองคำว่าดิจิทัลเบรดนี่มีมีอยู่3เรื่องในนั้น1ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสําคัญและต้องทําอันที่2ก็คือเรื่องของ การให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยีเพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอ,อกาสต่อไปข้างหน้าเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่ทาทันเทคโนโลยีอันนั้นก็ต้องต้องทาต่อไปแต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้อันที่3มก็คือว่าอนาคตดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นเป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจผ่าน Digital w a l เลตเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิคที่จะต้องมีต่อไปอันที่สามอันที่สองกับสามเนี่ยรอได้อันที่หนึ่งรอไม่ได้นะครับแต่รูปแบบอาจจะอิงเทคนโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้แต่ต้องแต่ต้องถูกกฎหมายและไม่ให้ขัดแย้งกับคนที่เห็นต่างเยอะเกินไป S <S 2> <S 2> ในกลไกเนี่ยนะครับเรายังเชื่อมั่นว่าตัวโครงการดิจิต a l วอลเล็มันสามารถเดินหน้าได้นะครับโดยรูปแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับในบางส่วนเพื่อให้มันแน่นอนให้เกิดความมั่นใจที่สุดถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทํามาจนถึงปัจจุบันนะครับประเด็นแรกเลยผมต้องเรียนว่าด้วยสิ่งที่คณะรัฐมนตรีถึงแม้จะเป็นชุดก่อนหน้านะครับเป็นชุดที่รักษาการอยู่เนี่ย ได้มีมติไปแล้วนะครับในขณะนี้ยังไม่มีคําสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าโครงการทั้งเรื่องของการลงทะเบียนทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างมันก็เดินหน้าของมันอยู่นะครับ mm hmm. เมื่อสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ก็มีการประชุมของคณะทํางานแต่ว่าผมเองกอ็ด้วยความเป็นรักษาการเราก็ให้เกียรติเราก็ยังไม่เข้านะครับแต่ก็ให้ให้ส่วนงานราชการเขาเดินหน้าในตัวของการทํางานไปนะครับเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเนี่ยเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราก็เดินหน้านะครับ สองก็คือเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอย่างเป็นทางการครบถ้วนนะครับหากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถูกใจกับประชาชนมากขึ้นและที่สําคัญก็ที่สุดก็คือประเด็นใดที่ยังทิ้งประเด็นที่อาจจะมีข้อห่วงใยทางกฎหมายนะครับเราก็ต้องพยายามปรับแก้นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เพื่อให้โครงการเดินหน้าแล้วก็ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วที่สุดตามกระบวนการนะฮะกระบวการก็น่าจะเข้าวันทีสองสามประมาณสี่ห้าหกกายาใในในส่วนของงบประมาณเพิ่มเติมหกเจ็ดเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลใหม่เข้ามาใช้ทีต้อนับรือว่าใช้กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยต้องใช้พันเป็นการยานนะครับใช้จ่ายให้ทางเดินทานการใช้จ่ายจะสามารถที่จะผูกพันแล้วไปใช้ในช่วงที่เหลือของปีงบประมาณ ก็ถ้าเข้าสู่กระบวนการใช้สารอนภานาตามแล้วีอืูมในเืวาก็สามารถทำได้ับตอนนี้นี่ต้นวันเด็อนไม่มีกระแสข่าวว่าอาจจะแกเงินสดหรือว่าอาจจะไม่รอเรืออแล้วอะไรอย่างเงี้ได้ได้หีขาเสนอพยังสำรู้ต้มาองคแต่ถ้าทำได้นะทำได้ไหมครับทำได้ครับมีอก็จุลผสเราเดิมีการเพื่อวนลดอีกมจอดอ ถ้ามีว oh ัตุประสงค์เชื่อมางเราเพเศรษฐกิจตามวัตถ like ุประสงค์ของการตั้งรัฐบาเกิดก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาได้แล้วแต่รัฐบาลใม่แต่สนใจจากพิจารณาครับแต่ต้องตามรัุประสงค์ของการตั้งปรัฐบาลราชการรัฐบาถ้าเป็นราชวัตถัประสงค์ที่จะเพืเศษสกิก็ทำได้ครับถ้ามีหาักานที่จะทำได้แล้วต้องมาเสนอค้อมเพื่อนำัปเปืนอ่อตอบตอบโองการที้อเสนอน้อมูบแล้ว แต่ว่าโดยโดยเงื่อนไขถ้าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กําจัดว่าจํากัดว่าไปใช้ได้เฉพาะส่วนเฉพาะที่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องมาดูกันใหม่นะก็โครงการนี้ยังไม่ได้อนุมัติทางการนะครับคือจะทำื่ได้ผมชอบตอโครงการแล้ววงเงินเ,เพื่อสรรพนามามาตั้งสรรมมามรองรับทีเนี้ยแม่มีรหลายานสุดหนา เขาต้องมีอาสีพมาดูเรื่องยบาาเพื่อทำอะไรแล้วก็แต่ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์การตั้งของมันเรานะรับ ก็สําหรับข่าวนี้นะคะยังไงเดยกก็คงจะต้องให้ทางคอรมอใหม่ได้คอนเฟิร์มผ่านการถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะแต่ว่าทางออกทางนี้เนี่ยเป็นทางออกที่ที่เราได้พูดถึงกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะในกรณีที่จะต้องใช้เงินจากงบประมาณรายจ่ายประจํปาปีเพิ่มเติมปี2อง7นะคะซึ่งไม่สามารถที่จะใช้ข้ามปีได้และต้องใช้ให้หมดภายใน30กันยายนนะคะดังนั้นเนี่ยทางออกที่จะต้องแจกให้กับกลุ่มเปราะบางก่อน แล้วก็โดยใช้งบประมาณรายจ่ายประจําปีเพิ่มเติม <Okay. S 1> แล้วก็จ่ายเป็นเงินสดเนี่ยก็คือเป็นทางออกเดียวที่จะสามารถใช้งบมารายจ่ายประจําปีเพิ่มเติมของปี 2017, 2 0 1 7 122,000ล้านบวกกับงบกลางอีกบางส่วนได้ค่ะ,คะก็เลยเป็นเป็นเรื่องที่เราไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ทางรัฐบาลจะ,ะมีออปชันนี้อยู่ในมือนะคะและเรื่องนี้เราก็เราก็พอคาดเดาได้มันม<อ>ันคาดเแจกจะไม่เดียามันเรียกหรือ ก็อย่างที่เป็นมาตรงไปตรงมาค่ะถ้าเม็ดเงินที่ใส่เข้าไปในระบบเนี่ยน้อยลงนะคะผลของการกระตุ้นก็จะน้อยลงตามไปด้วยแต่ก็ต้องบอกว่าสําหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาจะมีผลในการใช้จ่ายมากกว่าคนที่มีรายได้มากอยู่แล้วนะคะก็คือได้เท่าไหร่ใช้จนหมดนะคะในขณะที่คนที่มีรายได้มากเนี่ยก็อาจจะใช้บางส่วนเก็บบางส่วนนะคะดังนั้นก็จะ มีผลต่อการกระทบเศรษฐกิจตอนหนึ่งบาทเนี่ยสูงกว่าในกรณีที่จ่ายทุกคนหรือว่ารวมถึงจ่ายคนรวยด้วยค่ะก็ก็ต้องบอกว่าแต่ว่าวงเงินที่มันน้อยลงก็อาจจะทําให้ผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันน้อยลงไปตามด้วยค่ะแต่ว่ายังไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินสําหรับปี2018เนี่ยจะถูกนํามาใช้กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ในรูปแบบใดที่มาแต่ครานี้คือถ้ามันน้อยไ,ไปที่เราจะผลักัน,กกกนก่ไม่ถูกต้องะต่ตรงชัดเจนมากว่า ค่ะในเรื่องของ,งการกระตุ้นเศรษฐกิจ,จยังต้องรอดูอยู่แต่ว่าอย่างอย่างอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเห็นด้วยก็คือว่าจําเป็นที่จะต้องมีการการะตุ้นเศรษฐกิจแล้วตอนนี้นะคะถ้ายังต้องรอจนถึงไตรมาสสีหรือรอ หลังไปไตรมาสหนึ่งในกรณีที่ไม่สามารถที่จะทําให้ระบบก,การชำระเงินแล้วเสร็จได้เนี่ยก็อาจจะทําให้ช้าเกินควรนะคะเพราะนั้นการเลือกจาก่ายไปเงินสดก่อนเฉพาะกลุ่มปอบาก็อาจจะทําให้ช่วยกระตุ้นเศรฐศษฐกิจในระยะสั้นได้นะวันนี้โดยที่ไม่ต้องรอ,ทอนนะะที่ผ่านมาก็ออกมายอมรับนะคแั่วางเงินดิจิทัลเ,เนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงไม่ต้องผิดพรบรว,วินัยการเงินการกลางจนะ,ะต้องถูกกฎหมายเพื่อไม่ให้มีปัญหาคุณสมบัตินะฮะ ก็จะทําการตรวจสอบบุคคลด้วยเช่นกันนะฮะที่จะเป็นคณะอิมตรีนะครับจะใช้เวลา2ส,สัปดาห์นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเงินทีจิตองจะไปรูปแบบไหนนะครับในส่วนของกระทรวงกลงังก็อบอกว่ายังคงมีนโยบายเดิมนะเนงนินดิจติตอลเนี่ยแต่จะมีการปรับเปลี่ยนคำถามคือจะเปลี่ยนไปรูปแบบไหนและจะถูกกฎหมายหรือไม่สิ่งที่เขาจะทำเขาก็จะไปก๊อปปี้หลักคิดของอระเด็ยปรัฐมนตรีโอชานะครับเอามาใช้ อ้างว่าเป็นกลุ่มเปราะบางจะจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางที่ว่าก็คือกลุ่มบัตรคนจน1.2แสนคนเท่านั้นนะครับที่บอกว่า40กว่าล้านคนจะได้ไม่ได้แต่ที่สำคัญก็คือว่าจ่ายไป1.2แสนล้านคนเนี่ยประชาชน64ล้านคนจะต้องจ่ายเงินให้กับคน 1.2แสนคนด้วยเช่นกันนะครับตัวเลขเขาไม่ระบุชัดเจนแต่ว่าเขาจะใช้1.2แสนล้านในการจ่ายและคราวนี้เขาจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับเขาอ้างว่าธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าควรถ้าจะจ่ายก็ควรจะจ่ายกลุ่มเปราะบางก่อนปุ๊อิงก็จะใช้วิธีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือเฮ้ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่าผิดพรบวินัยการเงินรืกการคลังหรือเปล่าผิดพรเบเงินตราหรือเปล่าผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเขียนตรมูนพุทธศักราช2560เนี่ยระบุไวช้ชัดเจนฮะเพราะมีต้นแบบมาจากไหนต้นแบบมาจากการแจกเงินในสมัยทักษิณชินวัตรนะปี2545เอาเงินของประเทศมาแจากและบอกว่าเป็นเงินของตนเองเป็นเงินของทักษิณก็เลยเป็นที่มาของการเขียนรัฐธรรมนูญไว้และออกกฎหมายที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติการเงินการคลัง วินัยการเงินการกลางขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนพอไม่ทําเป็นเงินยิต้าแจกเงินสดสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่ผิดพรบเงินตราแต่ผิดพรบวินัยการเงินการกลางไหมผิดแน่นอนผิดรัฐมนูลไหมผิดแน่นอนเพราะรัฐมนูลเขียนไว้จะต้องเกิดสภาวะวิกฤตเท่านั้นอย่างเช่นโควิด -19 ประเด็นง่ายๆเลยหุ้นส่วนคิดว่าตอนนี้ประเทศไทย่ย เหมือนโควิด19ไหมที่บุญเดชประยุทธ์แจกที่บุญเดชประยุทธ์แจกได้ก็เพราะว่ามันโควิด19ประเทศเข้าสู่สภาวะวิกฤตชัดดาวประเทศเกิดโรคระบาดท,ทั้งประเทศดีคนเขียนทำนูนเตรียมพร้อมไว้ว่าถ้าเกิดการระบาดปุป๊บรัฐจะต้องเป็นคนจ่ายค่าวัคซีนและค่ารักษาประชาชนทั้งหมดไม่ใช่ให้ประชาชนต้องมาแบกรับภาระ,ะเองนะฮะคนเขียนก็มีวิชเชนหรือวิสัยทัศน์ ที่เตรียมพร้อมป้องกันปัญหาไว้ในอนาคตแต่รอบนี้เขาก็ป้องกันปัญหาไว้ในอนาคตเหมือนกันเรื่องพรบวินัยการเกินกำลังก็เตรียมพร้อมไว้2เรื่องของท่านมูลเขาเตรียมพร้อมไว้นะครับแน่นอนนะเขาหยุดจะแจกเขาจะเดินหน้าต่อไปก็เอาให้สุดและผมเรียนย้ำหยุดที่เดิมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเท้ศักด์ ยิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ประเพณีนดีงามประวัติศาสตร์นั้นยืนยาวเงาพระปรางในเจ้า ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนาด้วยสิ่งเคารพปูชาชาติศาสนาสถาบันรักครอบครัวดูแลใกล้ชิดเอื้อเฟื้อเจอจ,จานญาติมิตรเราฝากความรักให้กัน เราคือคนไทยเราคือคนไทยเรารู้สึกจิ้มเต็มหัวใจที่ใครก็รักเมืองไทย อยากจะมาหาเราเราได้อยู่อาศัยได้กินต้องทดแทนคุณแผ่นดินสำหรับทุกๆเรื่องราแวแงระปรางในเจ้าพระยาสะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่